เรื่องเล่าผีๆของไทยเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่ามีแต่ความน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะ โอ้โห มันซ่อนบทเรียนที่แบบลึกซึ้งมากๆเกี่ยวกับพลังของคำพูดแล้วก็สติเอาไว้ด้วย มาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ เคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่า แค่การท้าทายกันขำๆในวงเล่าเนี่ย มันจะกลายเป็นเรื่องจริงจัง กลายเป็นเรื่องสยองขวัญที่เปลี่ยนชีวิตคนไปได้ตลอดกาลเลย มันเป็นไปได้ยังไงกัน เอาล่ะ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ในบทแรกนี่แหละครับ เสียงซึงที่วัดร้าง แค่ชื่อก็ขนลุกเลยใช่ไหม ซึ่งมันจะพาเราไปยังสถานที่ที่บรรยากาศไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ลองนึกภาพตามกันดูนะ อุโบสถเก่าๆ หลังคาเนี่ยพังลงมาจนเห็นดาวเลย แล้วก็มีเถาวัลย์มีรากไทรยักษ์พันกันยุ่งเหยิงไปหมด ชาวบ้านแถวนั้นเขารู้กันดีเลยครับว่า ที่วัดป่าศิลาวาสแห่งเนี้ย มันมีอะไรบางอย่างที่เฮี้ยนมากๆสิงอยู่ แล้วในคืนนั้นนั่นเองก็มีชายสองคนครับ พร้อมกับเหล้าขาวหนึ่งขวด กับการพนันที่บอกเลยว่าโง่มากๆ พากันมาที่นี่จนได้ สองคนนี้ชื่อป่องกับแหลมครับ เป็นคู่หูขี้เมาประจำหมู่บ้านเลย ดันไปท้ากันว่าใครจะแน่กว่ากัน มานั่งกินเหล้าที่นี่ให้ถึงเที่ยงคืน คิดดูสิครับ สิ่งที่พวกเขากำลังจะเจอนะครับ ไม่ใช่ผีธรรมดาธรรมดา แต่เป็นพรายจำแลง หรือก็คือวิญญาณที่เก่งเรื่องการลวงตามากๆ ซึ่งตัวตนของพรายตัวเนี้ยมันขัดแย้งกันแบบสุดๆเลยนะ คือภายนอกเนี่ยเป็นผู้หญิงสวยมากเล่นซึงก็เพราะ แต่ตัวตนจริงๆนะเหรอ คือวิญญาณร้ายที่จ้องจะเล่นงานคนที่จิตใจอ่อนแอ นี่แหละแก่นของเรื่องเลย ภาพลวงตากับความจริงแท้ และในบทที่ 2 นี้แหละครับ ภาพลวงตาของภูตพรายมันจะเริ่มทำงานของมันแล้ว มาดูกันเลยว่าสองสหายขี้เมาของเราจะต้องเจอกับอะไร อยู่ๆนะครับ ทั้งสองคนก็ได้กลิ่นดอกไม้ที่หอมฟุ้งไปทั่ว แล้วก็ได้ยินเสียงซึงที่มันฟังดูเศร้าๆ แต่ก็ไพเราะมากๆ ไอ้สองอย่างนี้แหละที่ค่อยๆ ล่อลวงป่องกับแหลม ให้เดินลึกเข้าไป ลึกเข้าไปในซากวัดร้าง โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าจิตใจของตัวเองเนี่ยกำลังอ่อนแอลงเรื่อยๆ แล้ว และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลยครับ สุราเมรัย หรือก็คือความมึนเมาจากเหล้านี่แหละ มันคือต้นเหตุของความประมาททั้งหมด มันทำให้จิตใจของพวกเขามันอ่อนแอลง จนไม่สามารถมองเห็นความจริงได้อีกต่อไป แยกไม่ออกแล้วว่าอันไหนจริง อันไหนลวง แล้วก็ในจังหวะที่ป่องกำลังจะเอื้อมมือไปแตะตัวผู้หญิงสวยคนนั้น ทันใดนั้นเอง ใบหน้าที่เคยสวยงามมันกลับบิดเบี้ยว เนื้อหนังนี่ค่อยๆ เน่าเปื่อย ผิวหลุดลอกออกมาจนเห็นกระดูกขาวๆ ส่วนดวงตา กลายเป็นเบ้าโบ๋ๆที่มีแต่หนอนไชยั้วเยี้ยเต็มไปหมด นี่แหละครับ โฉมหน้าที่แท้จริงของพลายจำแลง แล้วอะไรกันล่ะที่ทำให้วิญญาณตนนี้ถึงได้โกรธแค้นขนาดนี้ คำตอบมันอยู่ในบทที่ 3 นี่แหละครับ วาจาที่ขาดสติ พรายตอนนั้นคำรามออกมาเลยครับ แบบเกรี้ยวกราดมากๆ พวกมึงมันก็เหมือนกันหมด มักง่าย ปากพล่อย ไม่รักษาสัจจะโอ้แค่คำพูดนี้คำพูดเดียวเราก็พอจะเดาได้แล้วใช่ไหมครับ ว่าความโกรธของเธอเนี่ยมันผูกอยู่กับเรื่องของการผิดสัญญา เรื่องของคำพูดที่ไม่คิด ไอ้ต้นตอความทุกข์ของวิญญาณตนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอุปนาหะครับ พูดง่ายๆก็คือการผูกใจเจ็บ การอาฆาตแค้นแบบไม่ยอมปล่อยวาง ความรู้สึกนี้นี่แหละครับ ที่มันมัดเธอเอาไว้กับที่นี่ทำให้ไปผุดไปเกิดไม่ได้ แล้วในตอนที่สองคนนั้นกำลังจะแย่แล้ว จู่ๆก็มีเสียงที่สงบมากๆ ดังแทรกขึ้นมาท่ามกลางภาพหลอนพวกนั้น มีสติหน่อย หยุดวิ่งแล้วนั่งลง เสียงของหลวงปู่บุญครับ การปรากฏตัวของท่านนี่แหละ ที่เปลี่ยนเรื่องราวทั้งหมด จากเรื่องสยองขวัญให้กลายเป็นบทเรียนที่ล้ำค่า เอาล่ะครับ มาถึงบทที่ 4 ซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ ธรรมะของหลวงปู่ หลวงปู่บุญเนี่ยท่านวินิจฉัยต้นตอของปัญหาทั้งหมดไว้ในประโยคเดียวเลยครับ เห็นหรือยังล่ะมุสาวาทกับสุราเมรัยนี่แหละที่นำมาซึ่งความฉิบหาย ก็คือการพูดจาพล่อยๆ ไม่รักษาสัจจะ กับการดื่มเหล้าจนขาดสติสองอย่างนี่แหละที่มันทำให้จิตใจอ่อนแอ แล้วก็ชักนำหายนะเข้ามาหาตัว คำว่ามุสาวาทเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าหมายถึงการโกหกอย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันกว้างกว่านั้นนะ มันรวมไปถึงคำพูดที่ไม่ระวังคำพูดหยาบคาย หรือการพูดโอ้อวดที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย ซึ่งไอการท้ากันเล่นๆในวงเล่าของป่องกับแหลมเนี่ย โอ้โห ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของมุสาวาทเลยครับ แล้วคำพูดที่ถูกต้องล่ะ มันเป็นยังไง ในทางธรรมะเขาเรียกว่า สัมมาวาจาครับ หรือการพูดดี หลักๆก็คือ ไม่โกหก ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียดให้คนทะเลาะกัน แล้วก็ไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระ แต่จะเลือกพูดเฉพาะเรื่องที่เป็นความจริง และมีประโยชน์เท่านั้น ง่ายๆ แค่นี้เลย และแล้วเราก็เดินทางมาถึงบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดแล้วครับ ในบทสุดท้ายนี้ อาวุธและเกราะป้องกัน ซึ่งจะมอบบทเรียนที่สำคัญมากๆให้กับเราทุกคน แล้วทางออกของเรื่องนี้คืออะไรล่ะ ง่ายมากเลยครับ หลวงปู่ท่านแนะนำให้วิญญาณตนนั้น แค่ปล่อยวางความแค้นลง เธอก็เป็นอิสระ ส่วนปองกับแหลม พอสำนึกผิดได้จริง ๆ ก็กลับตัวกลับใจ สุดท้ายแล้วทั้งสองฝ่ายก็หลุดพ้นจากความทุกข์ของตัวเองได้ หนทางสู่การหลุดพ้นของพวกเขานะครับ สรุปได้เป็น 3 ขั้นตอนง่าย ๆ เลย 1. ยอมรับความผิดของตัวเองก่อนเลย 2. ฝึกการให้อภัยเพื่อปลดปล่อยความแค้นในใจออกไป และสุดท้าย 3. การเจริญสติ คือต้องคอยระวังความคิดและการกระทำของตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วเรื่องราวจบลงยังไงได้หรอครับ ก็คือนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงซึงที่วัดร้างนั่นอีกเลย ส่วนป่องกับแหลมก็เลิกเหล้าได้อย่างเด็ดขาด ไม่แตะอีกเลย นี่คือบทพิสูจน์เลยครับว่าบทเรียนในคืนนั้นมันเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปจริง ๆ แล้วหลวงปู่ท่านก็ได้ทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่โอ้โห คมคายและทรงพลังมากๆ ท่านบอกว่า วาจาคืออาวุธ ส่วนสติคือเกราะคำถามสำคัญก็คือ ในทุกๆวันของชีวิตเราเนี่ย เราจะเลือกใช้อะไร คำถามนี้ไม่ใช่แค่สำหรับตัวละครในเรื่องนะครับ แต่สำหรับเราทุกคนด้วยเช่นกัน